ครับก็สวัสดีครับวันนี้อยู่กับรายการ แนะนำไปมั่วนะฮะกับนายหนวดหาสาระไม่มีนะฮะวันนี้ผมมีตัวเจ้าแอปพลิเคชันนะฮะที่มีชื่อว่า Canva นะฮะมาแนะนำนะฮะซึ่งเป็น แอปพลิเคชันแต่งรูปภาพนะฮะ <coughs> ซึ่งในตัวแอปพลิเคชันก็จะมีเทมเพลตให้เราเลือกใช้แบบฟรีๆนะฮะเยอะเลยนะฮะเราสามารถ เลือกใช้และนำไปแก้ไขเป็นรูปภาพของเราได้นะฮะซึ่งในตัวโปรแกรมนี้ก็จะมี มันจะมีพวกทำโลโก้ นะฮะ เป็นแบบ Instagram ก็มี หน้าปก Facebook หรือทำโปรไฟล์เฟซนะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวผมจะลองทำ สักตัวให้ดูนะฮะ เอาเป็น อะไรดี เอาเป็น หน้าปกเฟซก็แล้วกัน เนี่ยเรากดเข้าไปนะฮะมันก็จะมีคำว่าแก้ไขขึ้นมานะฮะแล้วเรากดไปที่แก้ไขนะฮะ มันก็จะขึ้นมาให้เราแบบนี้นะฮะเราสามารถแก้ไขตัวอักษรหรือพวกสีพวกรูปภาพได้นะฮะ นี่ฮะผมจะแก้ไขตัวอักษรฮะ ครับ นี่นะฮะพอเรากด เปลี่ยนตัวอักษรเรียบร้อยแล้วเรากดตกลงนะฮะ ปั๊บ นี่ครับ เราสามารถเปลี่ยนสีหรือเปลี่ยนฟอนต์ได้นะฮะ ไอ้ที่ขึ้นเหลืองๆนี่คือต้องเป็น VIP นะฮะ ปั๊บ ตกลง เราสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะฮะ นี่ฮะ แล้วกดตกลงฮะ ปึ๊บ ถ้าสมมุติใคร แล้ว ครับ เราสามารถกดเซฟหรือดาวน์โหลดได้เลยนะฮะ ปั๊บ ปั๊บมันก็จะขึ้นบันทึกเรียบร้อยนะฮะ ครับสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้นะฮะ สามารถกดติดตาม หรือ Subscribe ได้นะฮะขอบคุณสำหรับการรับชมครับขอบคุณครับ